หลังจากการมาของกระบะ Mitsubishi Triton คิวต่อไปคงหนีไม่พ้น SUV PPV บนพื้นฐาน Mitsubishi Triton อย่าง Mitsubishi Pajero Sport ที่มีคิวจะเปิดตัวในปี 2025 นี้ หลังจากมีภาพหลุดทีเซอร์ แม้ว่าจะเป็นภาพที่เป็นตัวถังเดิมและมีการแปะหน้าของ Mitsubishi Triton เข้าไป จะเห็นได้ว่าในส่วนของล้อเป็นล้อลอยขนาด 20 นิ้ว และระยะฐานล้อกว้างขึ้นกว่าเดิม และวันนี้เรานำภาพทีเซอร์มาให้กับแฟนๆ ได้รับชมว่าถ้ามาทรงนี้จะสามารถต่อกรกับคู่แข่งเจ้าตลาดได้หรือไม่สำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ปี 2025 สวัสดีแฟนทุกคนนะครับ วันนี้นำภาพทีเซอร์ของ Mitsubishi Pajero Sport มาให้กับแฟนๆได้ชมนะครับว่ารุ่นใหม่ออกมานี่นะหลังจากมีภาพทีเซอร์นะครับหลุดออกมานะแม้ว่าจะเป็นการแปะหน้าของ Mitsubishi Triton รวมไปถึงนำตัวถังของรุ่นเดิม มาเชื่อมต่อกับหัวเก๋งของ Triton นะสำหรับด้านท้ายนะครับยังเป็นทรงเดิมนะแต่เราจะเห็นได้ว่าช่วงล้อนะมีขนาดที่กว้างขึ้นกว่าเดิม และล้อเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับในส่วนของ detail นะยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่วันนี้เรานำภาพทีเซอร์นะครับมาให้กับแฟนๆของ Mitsubishi นะครับได้รับชมกัน ก็คือตัว Pajero Sport รุ่น All New นะครับที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้นะครับนี่ด้วยดีไซน์นะครับหน้าตาข้างหน้านะ ไฟนะครับชุดไฟหน้านะก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ไฟโคมไฟใหญ่จนไปถึงไฟตัดหมอก และชุดกันชนด้านหน้าให้มีความแตกต่างไปจาก Mitsubishi Triton นะด้านข้างนะเส้นสายมีความเด่นชัดขึ้นกว่าเดิม และบริเวณซุ้มล้อนะก็จะมีคิ้วติดกับตัวถังเลยนะครับจะได้ไม่ได้มีการติดเสริมขึ้นมานะก็ทำเป็นตัวถังเดียวกัน ในส่วนของด้านท้ายก็มีการปรับเปลี่ยนนะให้มีความพรีเมียมแล้วก็สปอร์ตยิ่งขึ้นกว่าเดิม ด้วยไฟท้ายทรงใหม่นะครับเป็นไฟท้ายแนวนอนนะทอดจากฝั่งซ้ายนะแล้วก็คั่นด้วยโลโก้ของ Mitsubishi นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเขา แล้วก็ทอดยาวมานะครับจนฝั่งขวากันชนด้านล่างมีการปรับเปลี่ยนนะครับรวมไปถึงบริเวณกรอบป้ายทะเบียนนะปรับเปลี่ยนให้เป็นทรงเหลี่ยมนะครับดูแล้วตัวรถจะออกไปทรงกล่อง แล้วก็คิ้วล้อนะมีความมีกล้ามนะครับ แล้วก็ความเด่นชัดของเส้นสายก็จะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ จะออกไปทรงกับเหมือนตัว Land Cruiser นะหรือว่าจะเป็นของนิสสันนะครับเป็นรุ่น ที่พันธมิตรของเขานะครับได้มีการเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ detail โดยรวมนะถือว่ามีการปรับเปลี่ยนให้มีความแตกต่างไปจาก Mitsubishi Triton นะรวมไปถึง detail ภายในนะครับก็จะยกชุดมาจาก Triton แต่จะมีการเสริมในส่วนของอุปกรณ์ให้มีความพรีเมียม รวมไปถึงวัสดุที่ให้มานะถ้าดูตรงนี้นะครับอาจจะไม่เห็น detail มากนัก เพราะว่าเป็นการแปะนะสำหรับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะก็มีการเชื่อมต่อนะหัวเก๋งกับตัวโฉมเดิมนะครับเป็นตัวถังรุ่นปัจจุบันนะมีการเชื่อมต่อใส่กันสำหรับภายในของ Pajero Sport ในรุ่นปัจจุบันก็ถือว่ามีความพรีเมียมความสปอร์ตอยู่ในตัวอยู่แล้ว รวมไปถึงตัวรถนะครับสมรรถนะเครื่องยนต์นะก็มีความแรงที่ เทียบกับคู่แข่งก็ถือว่าไม่เป็นรองนะครับ ภายในนะก็ยังมีจอกลางมาให้นะ ในส่วนของแถวที่ 3 นะ หลายคนบอกว่าอาจจะนั่งไม่สบายเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีการขยายเพิ่ม ให้มีความใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับ detail โดยรวมนะครับ ตัวรถจะมีความสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบัน และมีความแตกต่างในส่วนของช่วงล่างนะ ก็จะปรับเซตใหม่นะครับ ก็จะแตกต่างไปจากไททันนะ ก็จะมีความนุ่มนวล ความสปอร์ต รวมไปถึงสมรรถนะเครื่องยนต์จะมีความแรงมากกว่า Mitsubishi Triton ถ้ามีการนำตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ แม้ว่าจะไม่ได้ช่วยในส่วนของตัวพละกำลังมากนัก แต่จะช่วยถนอมแบตเตอรี่ รวมไปถึงเวลาเร่งแซงอัตราการประหยัดน้ำมันจะดีขึ้นกว่าเดิม ถ้ามีตัวมอเตอร์ไฟฟ้า อาจจะเป็นรุ่นแรกที่นำมาจำหน่ายในบ้านเรา ถ้ารีบเปิดตัวก่อนเจ้าตลาดอย่าง Fortuner อาจจะทำให้ยอดขายกระเตื้องขึ้นมาแซงขึ้นมาอยู่อันดับ 3 หรือจะไปเทียบกับ Isuzu Mu X ซึ่งตอนนี้ถือว่ามาแรงเสียเหลือเกิน แม้ว่าจะอยู่ในช่วงปลายโมเดล Fortuner ก็ยังเป็นเบอร์หนึ่ง หาก Pajero Sport อยากจะขึ้นมาเทียบกับทั้ง Mu X Everest และ Fortuner ก็ต้องรีบเปิดตัวก่อนที่เจ้าตลาดและค่ายอื่นๆจะมีการทำตลาด แล้วก็เพิ่มเติมออปชันในส่วนที่ยังขาดหายไป ถือว่า Pajero Sport เป็นรถ SUV PPV ซึ่งได้รับความนิยมมาไม่น้อยในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันก็ถือว่ายังได้รับความนิยม ถ้ารุ่นใหม่รีบเปิดตัวขึ้นมาหน่อย ก่อนที่ค่ายรถจากจีน EV จะเข้ามาทำตลาดมากกว่านี้สำหรับสาวกมิตซูต้องรอติดตามในปี 2025 จะมาในช่วงกลางปีหรือปลายปี อันนี้ต้องลุ้นเอาหน่อยเพราะว่า detail โดยรวมตอนนี้เขาก็มีการปล่อยภาพ teaser ออกมา แต่ไม่ใช่ภาพของรถคันจริง เป็นเพียงการนำทดสอบตัวแชสซีแล้วก็ช่วงล่างใหม่ คาดได้ว่าน่าจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงลูกค้าเรียกร้องมา ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วเหมือนกับค่ายอื่น มีมาให้แน่นอน เครื่องยนต์เป็นขุมพลังเดียวกัน อยู่ที่ว่าจะใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาให้หรือไม่ และที่สำคัญบ้านเราจะได้ใช้ไหม ก็มีข่าวสำหรับตัว Ford Ranger ตัว PHEV บ้านเราไม่ได้ใช้แต่ขายที่ยุโรปออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ และ Revo ก็มีตัว Mild Hybrid แต่ไปขายที่แอฟริกาใต้ บ้านเราไม่มีนะครับ มาดูกันว่า Pajero Sport หรือ Mitsubishi Triton จะเป็นเจ้าแรกไหม รวมไปถึงพันธมิตรอย่างนิสสันทั้งนิเทอร่านิสสันนาวาร่าก็จะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่เช่นกัน มาดูกันว่ารถทั้ง 4 รุ่นจะมีความคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหน จะมีการแชร์เทคโนโลยีตัวไหนให้กันบ้าง แฟนๆของ Mitsubishi คิดเห็นยังไงกับรุ่นใหม่ของ Pajero Sport ในส่วนของภายในก็มีความพรีเมียมความสปอร์ตหรูหราอยู่ในตัว ซึ่งจะยกชุดมาจาก Mitsubishi Triton ซึ่งก็รับคำชมว่าภายในรุ่นนี้มีความสวยงามและก็ความสปอร์ต รวมไปถึงออปชั่นวัสดุอุปกรณ์ที่ให้มาถือว่ามาตรฐานแล้วก็ สวยงาม มาดูกันว่ารุ่นใหม่ของ Pajero Sport ที่จะมีการเปิดตัวในปี 2025 นี้ จะออกมาถูกใจแฟนๆสาวกมิตซูมากน้อยแค่ไหน แฟนๆมิตซูบิชิลองคอมเมนต์บอกกันนะครับว่ารุ่นใหม่ที่จะมาถึงนี้ขุมพลังไฮบริดจะเข้าไทยไหม รวมไปถึงราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่ และดีไซน์หน้าตาจะคล้ายคลึงกับภาพ teaser render ที่เรานำมาให้กับแฟนๆ ได้รับชมหรือไม่ รวมไปถึง detail โดยรวมของตัวรถจะออกมาเหมือนกับ Mitsubishi Triton หรือจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีความแตกต่างกัน ในส่วนของด้านล่างเขาบอกว่าจะมีการเซตใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความแตกต่าง ความนุ่มนวลและ smooth ขึ้นกว่าเดิม พละกำลังขุมพลังเดียวกันกับ Mitsubishi Triton และพ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าจะเข้าไทยหรือไม่เข้าแฟนๆลองคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าค่ายไหนจะเป็นรุ่นแรกที่นำตัวไฮบริดเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ผมก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดต All New Mitsubishi Pajero Sport ดีไซน์รูปทรงที่เปลี่ยนไปสวยงามล้ำสมัยมากกว่าเดิม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอาจจะมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ก็สามารถเอามาแชร์มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ